สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ ช่องปอนด์ บ้านยูทูป พบกับท่านผู้ชมวันนี้วันอาทิตย์ที่ 19 พฤษภาคม 2567 มีข่าวจากธนาคารธกส.สำคัญมากมาเล่าให้ฟังวันนี้ครับ วันนี้ที่ Facebook ธกส. BAAC Thailand ซึ่งเป็น Facebook ของธนาคารธกส.ได้ขึ้นข่าวประกาศเมื่อวันที่ 19 พฤษภาคม 2567 เวลา 10 นาฬิกาโพสต์ว่า มาแล้วค่ะ ประกาศรายชื่อผู้โชคดี โครงการชำระดีมีโชคครั้งที่ 2 ธกส.ขอแสดงความยินดีกับผู้โชคดีทุกท่าน ที่ได้รับรางวัล รถยนต์ รถจักรยานยนต์และ gift voucher จากการชำระดอกเบี้ยและชำระเงินต้นครบตามกำหนดด้วยนะคะ สามารถเช็ครายชื่อผู้โชคดีได้ที่นี่คลิก ก็จะมีลิงก์ให้คลิกนะครับ จับรางวัล ครั้งที่ 3 วันที่ 24 กรกฎาคม 2567 ประกาศผู้โชคดีผ่านเว็บไซต์ www.bac.or.th เตรียมตัวเป็นผู้โชคดีรับโชคครั้งที่ 3 ก็สามารถเข้าร่วมโครงการได้เลย ตั้งแต่ วันนี้ถึง 31 กรกฎาคม 2567 รายละเอียดเพิ่มเติมสอบถามได้ที่ธกส.ทุกสาขา ก็คือถ้าท่านผู้ชมท่านใดที่ใช้ Facebook ท่านผู้ชมท่านใดมี Facebook อยู่ในโทรศัพท์นะครับ ให้ท่านไปกดลิงก์ที่คอมเมนต์แรกใต้คลิปนี้ ก็จะเข้าไป ข่าวนี้ของ Facebook ธกส. BAC Thailand ก็ไปอ่านข้อความในนั้น เสร็จแล้วอยากเช็คชื่อว่า มีรายชื่อได้รับรางวัลรถยนต์ จักรยานยนต์และบัตรกำนัลมูลค่าแสนมูลค่า 30,000 มูลค่า 10,000 มูลค่า 5,000 หรือไม่ ก็กดลิงก์เลยครับ เขาจะมีกดลิงก์เขาบอกว่าสามารถเช็ครายชื่อผู้โชคดีได้ที่นี่คลิกเขามีลิงก์ให้กดก็กดดู ก็ สามารถดาวน์โหลด อ่านรายชื่อที่เขาประกาศได้นะครับ สำหรับใครที่เป็นหนี้ธกส.นะครับชำระดีมีโชคจะจับรางวัลครั้งต่อไปวันที่ 31วันที่ 24 กรกฎาคม 2567 นะครับ ใครชำระหนี้ก่อนกำหนดชำระหนี้ดีอะไรทำนองนี้มีสิทธิ์เขาก็จับฉลาก ถ้าเป็นชื่อใครคนนั้นก็ได้รับรางวัลรถยนต์รถจักรยานยนต์และบัตรกำนัลมูลค่า 30,000 บัตรกำนัลมูลค่า 10,000 บัตรกำนัลมูลค่า 5,000 บัตรกำนัลมูลค่าแสนนะครับ ก็สามารถตรวจดูรายชื่อได้นะครับ กดลิงก์คอมเมนต์แรกใต้คลิปนี้ ใครที่ใช้ Facebook นะครับ เสร็จแล้วอ่านรายละเอียดแล้วก็ไปคลิก เช็ครายชื่อได้ว่าใครโชคดี ขอให้โชคดีทุกคนทุกท่านครับ สวัสดีครับ